การลิงก์สัญญาณถ่ายทอดครับเรื่องภาพต่างๆทั้งสองทีมครับ เริ่มเกมครับมิสดา ดูครับมากันอยู่ครับโอ้โห อันตรายเลยครับ ลากไปซ้ายลากจังหวะนี้เปิด เปิดเข้ามาดักลาด โอ้โหยังไม่ได้ กิตติกรกดโอ้ เอาเลยครับ ออกนำไปก่อนครับสำหรับเจ้าบ้านครับจังหวะคลุกคลิกคลุกคลิกครับ เอาเลยครับธนากรตัวม่วนเจออดิศักดิ์อนุสุดท้ายได้ฟาวเลยครับเอาเลยครับได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ เป็นฟอลซานบินเตะเลยครับเรียก มิสดาโอ้โหอันตรายเลยครับโอ้โหขวาของมิสดาครับ เอาเลยครับเปิดมาคลอส โอ้โหสกิดไม่โดนกานูจ่ายเรียดเรียดไม่ดีครับจังหวะนี้เอาเลยครับ แล้วก็จังหวะเข้าบอลหนักไปหน่อยเลยครับกานู เป็นใบเหลือง ให้กับ ไม่แน่ใจดูครับ ในกรอบเขตโทษปั่นโค้งๆครับเอาแล้วครับโอกาส โอ้โห ครับ จ่ายมาที่ จังหวะนี้เป็นทางด้านของ ได้ใบเหลืองไปครับถือว่า จังหวะของ ดูครับ เปิดยัด โอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้ เอาเลยครับฟาฮานบินเต้ครับเป็นเหลืองสองครับใบแดงแน่นอนครับใบแดงครับ เอาเลยครับ ไม่รอดเลยครับฟาฮาน นะครับคุมอารมณ์ไม่ได้ครับ เป็นใบแดงครับ เอาเลยครับงานเข้าครับ เอาเลยครับก็มีดราม่าครับ ไม่เป็นไรครับโอ้โหนี่ยอมรับน้ำใจโค้ชเลยครับ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับฟาฮาน นะเล่นดีครับแต่ว่า นี่แหละครับเรื่องของอารมณ์ครับ ต้องสำคัญครับเรื่องของอารมณ์นะ เอาเลยครับมีดราม่ากันนิดนึงครับถือว่าเป็นรูปแบบของวิถีบอลครับเกม นะ โค้ช ตาดาจำรัดนี่เข้าใจเกมเลยครับนะ บอกให้ลูกทีมถอยไปถอยไปครับโอ้โหชื่นชมเลยครับนะครับต้องดูครับกล้องแพนไปที่โค้ชของพัทลุงครับ นะครับ นี่เลยครับเป็นมืออาชีพพอครับนะ จังหวะเป็นเหลืองที่ดูครับดูโค้ชครับโค้ชนี่ไปห้ามลูกทีมครับ โอ้โหสุดยอดครับ ชื่นชมเลยครับนะ เป็นเหลืองที่สองครับฟาฮานบินเตะ ดูครับดูโค้ชของพัทลุงครับ มืออาชีพจริงๆครับมาห้ามนักเตะครับ ใช้สมองครับใช้สมองครับดูครับ โอ้โหต้องยอมรับเลยครับนี่ผมเห็นโค้ช นะถือว่าสุดยอดครับ เอาละครับผู้ตัดสินตัดสินแล้วครับน่าจะเปลี่ยนแปลงคำตัดสินครับ นะ ก็ก็ต้องยอมรับนะครับ ฟายฮานได้กลับลงไปเล่นใหม่ครับ โอ้โหมีอะไรหลายๆช็อตครับฟาฮานบินเตะ ไม่โดนเหลืองที่สองเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ เอาละครับยกเลิก ยกเลิกใบเหลืองครับนะฮะให้ให้เป็นลูกฟาวอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ใบเหลืองครับ นะฮะดูแล้วอาจจะดูแล้วง่ายไปครับภาคครับมงจังหวะนี้ แล้วก็เป่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเอาเลยครับเราจะได้ดูดราม่าต่อครับ ในจังหวะผู้ตัดสิน เอาเลยครับประจำครับประจำ นะ เฮดนะครับ ตามโปรแกรมที่ผมได้เอาเลยครับเนโต้มงจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็มีหลุดครับ เอาเลยครับ จังหวะนี้เป็นใบแดงครับเอาเลยครับไม่มีทางเลือกครับ ถือว่าไม่มีทางเลือกจริงๆครับ เป็นตัวสุดท้ายครับอดิศักดิ์กานูครับ ตามเลยครับ ถือว่าไม่มีข้อสงสัยเลยครับ อาจจะเหนียวเหนียวทางด้านของ เจ้าไบนาโดเลยครับเอาเลยครับจากแดง พัทลุงไม่ได้ครับมาเป็นแดงของพีทีสตูลครับ นะแล้วก็เป็น ไม่มีใบเหลืองเลยครับแดงเลยครับ เอาละครับเรดการ์ดมาแล้วครับ ก็ถือว่าต้องยอมรับคำตัดสินครับจังหวะนี้นะฮะแฟนบอล นะครับซึ่ง เบนาโดจะพลิกไปครับกานูนี่ความเร็วครับธนากรสายคลอดเข้ามาได้มงโอ้โห ว่ามี สายปั่นโค้งๆครับโอ้โห โอ้โหวันนี้ดักลาดดักลาดโอ้โหแล้วก็ได้เลี้ยวครับ โอ้โห มิสดาครับ นี่เลยครับ เรียบ ย้อน ยิง โอ้โห เกือบจะได้ประตูต่อครับจังหวะนี้ คลอดมายังติดวัฒนพล แล้วก็ได้ฟาวครับ เจ็บซะด้วยครับโอ้โห ธนากรสถานพงศ์ครับ เอาละครับ ลุ้นกันแบบ อยู่ไม่อยู่ครับต้านอยู่ไม่อยู่ ออกไปอีกครับโอ้โหแล้วก็หมดเวลาครับ เอาละครับสามคะแนนสำคัญครับ เอาละครับขอบคุณครับขอบคุณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ปรากฏว่า เจ้าบ้านครับสามารถเก็บสามคะแนนครับเอาชนะพัทลุงไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในขณะที่มีตัวผู้เล่นแค่สิบคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับนี่คือมิตรภาพดีๆครับนะพัทลุงก็บ้านของ